สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำอนิเมะจีนเรื่องใหม่นะครับ นั่นก็คือเรื่องฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนนะครับ หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Renegade Immortal หรือในภาษาจีนก็คือ Xian Ni นะ โดยเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวเทพเซียนครับ คล้ายๆกับเรื่องคัมภีร์วิถีเซียน แต่ว่าตัวหวังหลินพระเอกของเรื่องนี้แกจะออกแนวสายบู๊ชอบปะทะนะครับ แล้วก็ล้างแค้นคนที่มาดูหมิ่นเหยียดหยามข่มเหงรังแกนะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งคิดว่าเรื่องนี้ก็เหมือนกับเรื่องอื่นนะ เพราะว่าเรื่องนี้มันมีดีที่การดำเนินเรื่องที่มีครบทุกรสชาติเลยนะครับ และความสนุกอย่างหนึ่งของเรื่องก็คือการที่ผู้เขียนเนี่ยสามารถทำให้พวกเราเนี่ยอินไปกับการเติบโตของพระเอกในเรื่องได้ และก็ยังมีการซ่อนเงื่อนปมเอาไว้มากมายนะครับ โดยในความโชคดีหลาย ๆ ครั้งของพระเอกเนี่ยแท้จริงแล้วก็เป็นแผนการของใครบางคนนะครับทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมีความสนุกตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ได้ลุ้นตลอดเวลา สำหรับเรื่องย่อของฝืนลิขิตฟ้าก็จะกล่าวถึงไข่มุกสวรรค์ครับของวิเศษที่มีพลังอำนาจมหาศาลนะก็ได้ตกลงสู่โลกมนุษย์ ซือถูหนานยอดฝีมืออันดับหนึ่งของอาณาจักรหงเพลิงหรือซูซาคุเนี่ยได้ครอบครองไข่มุกสวรรค์ไว้สร้างความไม่พอใจให้กับผู้ฝึกตนระดับเทพทั้ง3คนนะครับซึ่ง3เทพเนี่ยก็ร่วมมือกันเข้าจู่โจมทูสือหนานนะทำให้ ทูสือหนานเนี่ยแม้ว่าจะมีความแข็งแกร่งก็ไม่สามารถรับมือได้นะครับในวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ยเขาก็ได้ตัดสินใจใช้ดัชนีแห่งความตายระเบิดร่างตัวเองและก็ทำให้ไข่มุกสวรรค์เนี่ยกระเด็นหายไปอย่างไร้ร่องรอย จากนั้นก็เรื่องราวก็จะตัดมาที่หมู่บ้านในชนบทนะครับ ไทจูหรือชื่อจริงก็คือหวังหลินนะครับเป็นลูกชายของช่างแกะสลักไม้เป็นเด็กหนุ่มที่ขยันหมั่นเพียรนะครับพ่อของเขาก็ได้รวบรวมเงินเป็นเวลากว่า3ปีเพื่อหวังจะให้หวังหลินเนี่ยได้เข้าร่วมทดสอบนะครับเข้าในสำนักที่มีชื่อเสียงของอาณาจักรโจแต่ระหว่างนั้นเองนะครับหวังเจียนซุนคนจากตระกูลหวังนะครับก็ได้บุกเข้ามาทวงหนี้แล้วก็ค้นเอาเงินที่เก็บไว้ไปจนหมดเลยนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยต่างผิดหวังซึ่งตรงนี้เองก็เฉลยว่าตัวหวังเจียนซุนเนี่ยเขาก็มาจากตระกูลหลักนะครับส่วนพ่อพระเอกเนี่ยก็เป็นลูกเมียน้อยก็คือเป็นตระกูลสายรองนะครับ แต่ระหว่างนั้นเองครับลุงสี่ของพระเอกก็เดินทางมาถึงนะครับแล้วก็ได้บอกข่าวดีว่าขณะนี้เนี่ยสำนักเหิงยั่วซึ่งเป็นสำนักฝึกเซียนนะกำลังเปิดรับลูกศิษย์และตระกูลหวังก็ได้โควต้ามา3คนซึ่งเขาก็ได้ใช้ความพยายามอย่างมากนะครับกันที่หนึ่งไว้ให้กับหวังหลินนะครับได้เข้าร่วมทดสอบนะครับในการฝึกเซียนด้วยแต่ว่าพ่อพระเอกกลับกล่าวว่าการฝึกเซียนนั้นเป็นอันตรายนะครับเขาไม่ต้องการที่จะให้หวังหลินไปเสี่ยงแต่ว่าตัวหวังหลินเองเนี่ยก็ไม่ต้องการให้พ่อแม่นะครับต้องลำบากเพราะเขาอีกต่อไปก็เลยคุกเข่าขอร้องเพื่อขอเข้าทดสอบเป็นการฝึกเซียนนะครับ หลังจากนั้นหวังหลินและครอบครัวก็เดินทางกลับไปยังตระกูลหวังนะครับแต่ก็ผิดคาดครับเพราะเมื่อคนในตระกูลเนี่ยรู้ว่าเขาเป็น1ใน3คนที่ได้เข้าร่วมทดสอบการเป็นเซียนก็หันมายกยอเอาอกเอาใจพวกเขานะซึ่งผู้ที่รับการทดสอบทั้ง3คนเนี่ยก็ได้แก่หวังโจครับที่เป็นคนที่มากพรสวรรค์หวังห่าวที่เฉลียวฉลาดแล้วก็ตัวหวังหลินนะครับที่ไม่มีพรสวรรค์อะไรเลยนะครับแต่ก็มีความมานะพยายามนะครับเมื่อถึงเวลาเนี่ย เย่จางกวงศิษย์ชั้นสูงของสำนักเหิงยั่วเนี่ยก็ได้ขี่กระบี่บินแล้วก็มารับทั้ง3คนไปยังสำนักเพื่อเข้ารับการทดสอบนะในการทดสอบแรกก็เป็นการทดสอบรากฐานนะครับหรือก็คือการทดสอบพรสวรรค์นั่นเองนะครับตระกูลหวังก็มีเพียงคนเดียวก็คือหวังโจวเท่านั้นที่ผ่านการทดสอบนะครับส่วนหวังห่าวเนี่ยแกใช้วิธีติดสินบนกรรมการก็เลยได้สิทธิ์เข้าไปเรียนปรุงยานะครับแน่นอนตัวหวังหลินเนี่ยก็สอบตกครับแต่ทางสำนักเหิงยั่วนั้นก็ยังเปิดโอกาสให้ผู้ที่ไม่ผ่านนะครับ ได้ทดสอบอีกครั้งหนึ่งการทดสอบก็คือขึ้นบันไดไปให้ถึงสำนักก่อนตะวันตกดินนะครับแต่บันไดสูงเสียดฟ้าเนี่ยไม่ธรรมดาเพราะว่ามันเป็นกับดักภาพลวงตาระหว่างทางนะครับหวังหลินก็ได้พบภาพลวงตาอย่างเช่นลาวาอย่างเช่นภูเขาอะไรพวกนี้ครับก็กัดฟันอดทนนะครับแม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บแต่ก็สามารถไปถึงสำนักจนได้แต่ก็ไม่ทันเวลาแล้วนะครับหวังหลินก็ผิดหวังเสียใจอย่างมากในขณะที่หวังหลินกำลังจะหันกลับนะครับความคิดคับแค้นก็เกิดเป็นโทสะนะครับเขาตั้งใจจะวิ่งพุ่งเข้าไปชนม่านคุ้มกันนะครับของสำนักเข้าไปแต่ก็ถูกพลังเนี่ยสะท้อนกลับมาทำให้ตัวเขาเนี่ยร่วงลงไปยังหุบเหวเบื้องล่าง และในที่นี้เองครับเขาก็ได้พบกับไข่มุกสวรรค์นะครับที่ได้พาเขาไปยังอีกมิติหนึ่งนะครับและก็ได้พบกับวิญญาณของซือถูหนานนะครับชะตาชีวิตของหลินหวังก็หลังจากนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล โอเคครับผมก็มารีวิวแค่นี้ก่อนสำหรับใครที่สนใจเรื่องนี้นะก็ไปหาติดตามดูก็ได้นะครับใน WeTV ของจีนนะครับหรือใน YouTube ก็มีคนแปลไว้นะแต่ก็ต้องทำใจหน่อยเพราะมันแปลไม่ค่อยตรงครับก็ Google Translate มันก็อย่างเงี้ยแหละครับส่วน WeTV ไทยก็ยังไม่มีเห็นมีข่าวอะไรนะครับถ้ามีข่าวว่าจะลงเดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับได้เข้ามาชมคลิปของผมและชอบนะครับอยากให้กำลังใจผมได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาให้ท่านชมเรื่อยๆก็ช่วยกันสนับสนุนผมด้วยการกดไลค์กด Subscribe หรือจะแชร์คลิปผมไปให้เพื่อนดูก็ได้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับแล้วก็ติดตามในช่องหมีกาเมะกันเจอกันอีกในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ